เขาเจ้ามาส่งเครื่องเป็นพาเลตสุดท้าย แล้ว
A lot of order.
มื้อนี้เขาเจ้ามาส่งห้าพาเลต
Yeah, I think fire pit.
สองพ่อลูกนี่เพิ่นกำลังจับน้ำเพียงอยู่ เพราะว่าหน้าดินหลังบ้านเรามันบ่เพียง เราต้องได้ปรับหน้าดินก่อน ซื้อ bubble tea มาต้อนลูก Somebody work hard.
เอาไปประตูอันหนึ่ง
Good job, boy.
Thank you very much.
เอาเอาไปหมดเลยบ่ดิ <laughs> เอาไปกินก่อน พักผ่อนก่อน ค่าคนดินซอย เอาไป go ไปเอาคนละอัน สบายดีสบายดีทุกคน มื้อนี้สาวลาวก็อยู่บ้านคือเก่า สิมาขุดหน้าดิน สิเฮ็ดหลังบ้าน สิเฮ็ดตูบนั่งลิ้นหลังบ้าน สบายดีเช้ามื้อวันเสาร์ มาขุดหน้าดิน แล้วก็สิเอาขี้หินขี้ทรายมาห่ม มาปู ถ้ามื้อยังบ่รู้ว่ามื้อใดสิแล้วเนาะทุกคนเนาะ เราต้องได้ขุดดินออกก่อน ขุดหญ้าออกก่อน ขุดแล้วแล้วแม่ก็เอาสิเอาขี้หินขี้ทรายมาห่มปรับหน้าดิน เพราะว่าดินหลังบ้านเรามันบ่เฮียงหั้นนะ ดินหลังบ้านเรามันต่ำมันสูง นี่เอาเสือกมาแหกแล้วก็ขุด ไคแต่ลูกชายเพิ่นซอย ซอยขนขี้ดิน
Now it dies. Not grow anymore. <laughs> But you is uh, beautiful that one grow a lot, huh?
Well, I never get the berries though. The birds or the squirrels or somebody eats them before I get to them.
Yeah.
Or the rabbits, I don't know. They always get to them before me. I keep watching.
Uh-huh.
But I never get when they, by the time, when they turn blue, they're gone. 'Cause there were a whole bunch. There weren't a whole lot, but there were some here.
Yeah.
And I was watching for them, and now I, I see the, you know, somebody.
Oh, it's gone. Yeah.
I never got to it.
I think the bird.
Yeah, I think the birds probably.
And it's uh I my what's that? My lettuce. I never eat the rabbit come to eat it.
Really, I, I, I put lettuce out when I'm, you know, when it's um, left over. And they never take it. They eat the grass. I watched the rabbit. He's, he must, he should be grateful that I haven't cut my lawn.
ทำอิฐเราก็เสียหญ้าออกก่อนทุกคน เอาหญ้าออกมาเป็นโคนจั่งซี้เลย แล้วก็หามหญ้าไปหิ้ม ใครแต่ลูกชายเพิ่นซอยเนาะ ทั้งซอยทั้งลิ้น ลูกชายก็ได้ เราก็เอาหญ้าออกไปเป็นแผ่นเป็นแผ่นไปเนาะ ขุดหญ้าไปเป็นแผ่นแล้วเราขุดแผ่นหนึ่งแล้วแล้วเราก็เอาหญ้าออกไปทิ่มเป็นแผ่นจั่งซี้มันจะค่อยเอาออกสบาย ใช้จกขุด เอ็กเซอร์ไซส์ <laughs> ลูกสาวก็ช่วย ทั้งช่วยทั้งลิ้นลูกสาวก็ได้ คุลักคุเล <laughs> เรายังบ่รู้ว่ามื้อใดสิแล้ว ค่อยเฮ็ดไป ค่อยขุดค่อยเฮ็ด สิเฮ็ดหม้องนั่งเล่น แล้วก็สิเฮ็ดหม้องดังไฟ ฝิงไฟยาม ยามฤดูใบไม้ร่นนะ ยามหนาวหั้นนะ ดินบ้านเรามันแบบบ่กว้าง สาวลาวก็เฮ็ดพยายามแบบมันใกล้ๆรั้ว พ่อใหญ่บ้านเพิ่นอยากให้สาวลาวขุดลงประมาณ อันน่ะ สามหาสี่อินเนาะ เพราะว่าเวลานั้นเราขุดแล้วเราจะค่อยเอาขี้ทรายมาใส่ เวลาฝนตกฝนหยังมันจะมันจะค่อยอยู่แน่นดีหั้นนะ ตอนอิสาวลาวคิดว่าสิเฮ็ดแบบวิธีง่ายๆ สิเอาขี้ทรายมาห่มแล้วสิปูหน้าพื้นหน้าดินเลย แต่เพิ่นเพิ่นบ่อยากเฮ็ดแนวนั้น เพิ่นว่าย้านมันแบบดนไปแล้วดินมันสิหลุบ เราสิขุดดินแล้วเราก็เอาอันนั้นมาห่ม เบิ่งแม่ตู้นี่เพิ่นเอาอันนั้นมาให้
You can try this and see. I think this takes up sod more easily.
อืม ก็โอเคอยู่เนาะ โตที่ว่าแม่ตู้นี่เอามาให้ยืม มันจะสับๆแผ่นหญ้าออกทางเทิง จกให้มันเราจะขุดเอาดินออกนำเนาะ ตัวนี้ให้ส่วนหลายมีแต่แผ่นหญ้ากับรากมันขึ้นมา <laughs> คุลักคุเลหน่อยหนึ่งทุกคน ยัง figure out อยู่ ยังแบบอันซอกหาวิธีอยู่ เฮ็ดแนวใดให้มันง่ายหั้นนะ เพราะว่าสาวลาวบ่อยากอันน่ะเสียหญ้าให้มันมุ่นหลาย อยากหอบไปเป็นแผ่นเป็นแผ่นเลย แล้วเอาไปไปวางไว้หม้องที่ว่าดินหม้องใดที่ว่าเราอั่นมันต่ำ เราก็ไปเปอะๆเมี้ยน บ่อยากให้มันมันเปื้อน บ่อยากให้หยังนั้น ให้มันเมี้ยนง่ายเนาะ ยังคิดอยู่ว่าสิเฮ็ดวิธีใดให้มันออกมาเป็นแผ่นเป็นแผ่น <laughs> โอเคบัดนี้สาวลาวสิเอาส่วนสับๆๆๆไปเป็นแลวก่อน เป็นแผ่นเป็นแผ่นเนาะ นี่สับไปเป็นแบบนี้ทุกคน แล้วก็เอานั้นส่วนออกตักออกตักออกเลย ง่าย ไวอีก ตักเป็นแผ่นเป็นแผ่นเป็นสิลูกชายกับอันนั้นพ่อใหญ่บ้านเพิ่นก็เอาออกไปเป็นแผ่นแบบนี้เลยใกล้สิแล้วทุกคนได้ครึ่งหนึ่งละฮ้อนใครแต่ลูกชายกับลูกสาวเพิ่นซอย แล้วไวอยู่ เมื่อยแล้วบัดนี้เราก็พักผ่อนก่อนมื้ออื่นจะก็เฮ็ดต่อเขี่ยหญ้าออกแล้วแล้วบัดนี้เราก็ตักดินออก ให้มันได้สี่อินเราก็สิซื้อขี้หินมามาถม
นี่ก็ใส่ตัวขี้เลือกนี่ลูก
What was that?
นี่
I'm out of work.
What? Oh. What do I use? Oh, wow, that's a lot of work. All right, fine.
Can we rent out a truck?
Woah.
What, I'm gonna hit my leg.
ค่อยกันเลยได้เอาเข้าไปห้องหมอซะเด้อ
<laughs> Hope you do die. Is this how cons- oh, it's construction. Is this how construction people feel? Like, on the road?
Mm-hmm. I think now you, you can feel it, they work hard, right?
No, they actually don't even do anything.
เฮ้ย
ก็ไม่ไอ้
Oh yeah, that that they they
หาสองคน
they work hard and they actually work once a month.
เดี๋ยวไว้
With tractors.
The highway was like, it took
<laughs> I need help.
ever since eight twenty eighteen to finish. It took five years to finish the highway.
โน้เอาคนอีซ้อยพุ่นมาโอ้
เด้
So good at this.
อันนี้ไม่สี่แปดอันนี้
โอ้ยมาให้หนักเนาะ
เอาอันนั้นแหละมันจะบนนัก อันโน่นี่
นี่นี่อะ นี่
อันนี้ อันนี้ไปเลยอันนี้มันโกงจ้าบอก
โอเคยายายาโอเค
เห็นบอกจะสร้างเขาเห็นไงพง
โอเคโอเคโอเคเอามา
โอ้ยบอกใจมันเป็นเชื่อข่อยนี่นะมัน
จับ เสื้อเอาโน้มันหนัก
มันบนักมันเจ้าชาม
จิมมี่โก
ว่าเราบัลมันโกงนี่
เออย่ามัน
เอา
สิมันจะมาโก้งอย่างอยู่นี่เออ
เอาเอาไปสิ
Here we go.
ตักใส่มันเต็มดอนดอนดิได้
มันจะเข้ามาในห้องอยู่
แล้วบอกตักตักตักกิน
What does skin mean?
กินกรีนแก สิเป็นอะไรที่เป็นอยู่ดิ
What an idiot. She doesn't know what skim means.
มาพี่นะแต่สิ
Bullshit.
ตาผมเฮียแม่ปินปินหนาใช่มันแล้วเขาแบบคำแปดเลยจับตาผมเลยเจ้านะโอ้โหผมให้ของมัน
So what do I do? What, where am I supposed to be?
คือได้ทอมมี่
จะแปลงอันนั้นเอ๊ะให้มันงำไงให้มัน straight โอ เค
Oh, okay, okay.
make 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 straight edge โอเค
Okay.
Spin your bottle.
That's my bad.
Spin your effing M F bottle.
บนบนบนเนี่ยมัน you see oh this one is higher than anything and then จะเอาลงมา ลง
Tear it down.
นั่น
I need a shovel.
Yeah, you do it. No.
I wanna use my hand.
Dad said I had to fix the edges.
Here. Oh no, we should get a dog so that they can do it for us. Dad. So get like ten dogs and they can dig for us. Hey!
We're gonna have to give them a lot of treats.
Who dug this one so deep? Now I gotta dig deeper.
So, Bill.
มัน deep หลายก็บ่ได้เลยเอาไม้ไปใช้ลงเบอร์ให้
Good.
Not deeper than that. The wood ฮะ Yeah, the wood right here.
Angela. <clears throat> What?
Do I just,
The wood นี่
do I put this, where do I put the grass?
Yeah.
I wanna do that.
Where do I put the grass?
จะเอาจะมาแทงอยู่พี่จะว่าอยู่เบื้องพุ่นพุ่นจะว่าอยู่คอมเพลนได้ว่ะเออไปใช้รถ
Glass wood never. Angie, over there.
เออไม่มันทอ lower than that.
ได้แล้วได้แล้ว
Yeah, good ละฮะ
อืม
โอเค don't don't make it lower than that.
Can we negotiate on that? How about a little bit higher? Tim, over here needs work.
เออตัดมันลงคุณคนที่เจ้า skip เลย เว้ย
Can I play music? I'm bored. I wanna dance while I'm working.
I need dirt here. Guys, don't worry. We got help.
มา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 ทิมมาหาทิม
Ah, this tree's bothering me.
ทิม
Yay, I got help.
ทิมน้อย
You know what? Fine, P R slap.
เบื้องหน้าคุณจับไปป้ายคุณแม่มันยังบนาไปป้ายคุณเออ
What? What? I'm done.
เออมันบ่แบนดอก
ตอนเด็กเด็กกันยังวะ
I need dirt.
เจ้าเจ้าตาเข้าไปเนี่ย
I mean, I need dirt here though.
Don't worry about that. Just keep doing. เออเออพี่นาใช่มัน You start from that side ไง And then we we meet over here in middle. Got it?
Yeah.
จะไม่เห็นกันก็ตั้มกันเนาะ
I can do this by myself.
เก็บแกไปเกมันมันจังยางมาหากันเอา
Easy.
Uh-huh.
Can I get a cookie? Is that what I get in return?
Boo rabbit!
Dad,
หอมมาอาย ไว้
what I get in return? Hey, quite the pull hat. For spending my quality time. Five.
Quite pleasant to hat.
ไปล้างมือก่อน
Fat
Quite now.
fat.
Well, that's not
ล้างมือก่อนไหม
good.
<laughs> Yeah, it's good, right? You want fat.
Well, for me, I kinda need that.
Damn it! These lines definitely aren't,
เดี๋ยวยังอีกจ่อย นี่
definitely aren't straight. Aw, I got another lunch break. That's not fair.
Why is there so much back
Is there a จะไปเฮ็ดอยู่บนเก่าอยู่บ่แล้วอยู่
Is there a bench? No.
โอ้
Because this shovel isn't meant for like
บ่ยุ่งเก
Hard.
Why don't can we bring rags? It's really sweaty.
It's like a playground. Hey!
What up?
I'm not trying to cut the
เออได้ยินแบบนี้โอ้โอ้ที่จะที่วัน
It's finally time.
Do we not have like Gorilla Glue or something?
กันนี้มัน In the car.
The glue finally gave up.
Uh-huh.
Yeah. Yeah, this beach is like
สั่งเครื่องมาแปลงหลังบ้าน เขาเจ้ากำลังมาส่ง อาเช็ค
Oh, that. The baby.
อ้ายใหญ่
ครบหมดแล้วห้าพาเลตพาเลตสุดท้ายมันหันลูกครบหมดละ
I don't know what any of this is.
โอ้ my goodness ก็เบิ่งตามอันนั้นแหละเนาะรีดนั่นแหละเนาะรีซีฟมันคักแล้วได้ลูกสาย
Yep.
กวดบ่เป็น
อันนั้นสุดท้ายตัวนั้น fire pit ติตัวนั้นบ่
Although a lot of order.
Yeah, I think fire pit.
Last time the truck wasn't this big.
Oh, is it?
Was it?
I think that's it now. ตุพ่อกับพ่อใหญ่บ้านกำลังจับน้ำเพียงอยู่ทุกคน เพราะว่าดินบ้านสาวลาวมันบ่เฮียงค่ะนะ มันเบื้องต่ำเบื้องสูง เบื้องของพ่อใหญ่บ้านอยู่นี่มันจะต่ำเรือเบื้องของตุพ่ออยู่หั้นมันจะสูงเนาะ มันเป็นค้อย เราต้องได้จับน้ำเพียง แล้วก็เฮ็ดครอบ แล้วก็จะเอาขี้ดินขี้หินมาถม โตที่ว่าหม้องเราขุดออกให้มันเราเอาขี้หินถมแล้วแล้วทุกคน
เออหยุดหยุดหยุดเออยับลงยับลง
สาวลาวก็ จะไปสั่งขี้หินมาอีก
หยุด
ขี้หินบ่พอเนาะ เพราะว่าขี้หินเราถมหมดแล้วละ จับน้ำเพียงให้มันเฮ็ดได้แบบ ส่วนหลาย <laughs> พ่อใหญ่บ้านเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นอยากเฮ็ดแบบมาตรฐานนะ ตอนเป็นสาวลาวนึกว่าสิบ่ยากปานนี้เนาะ บัดสุดท้ายก็ยาก ได้ขุดดินขุดหยังออกก่อน ดินบ้านเรามันดินต่ำ สาวลาวก็ท่าให้สองพ่อลูกนี่เห็นจับน้ำเพียงแล้ว แล้วสาวลาวกับพ่อใหญ่ก็สิออกไปตลาดไปสั่งดินบล็อกไปซื้อดินบล็อกอีก ให้เด็กน้อยเพิ่นขนดินท่าว่าซั่นเดะ
ค่อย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 
มาจากตลาดแล้ว ซื้อบักที่มาต้อนลูก Somebody work hard.
นะไปประตูอันหนึ่ง
Good job, boy.
Thank you very much.
เอาเอาไปหมดเลยบ่ดิ <laughs> เอาไปกินก่อนพักผ่อนก่อนค่าคนดินซอย เอาไป go ไปเอาคนละอันโอ้ยแปลงหลังบ้าน งานผัก แล้วย้อนอีซอยอีกแล้วเนาะยังบ่ทางหกขี้เหงื่ออยู่หั่นเลยลูก
Angela got one too.
บ่เฮียง
Wait, do we have to share?
เซเว่นมามีอยู่
Uh,
พอตู้กับไอ้ทอมไปหิมได้ผู้ละอันมามีกินน้อยเดียวดอก
they they filled it up too much.
Good เกือบบ่ได้กินเนาะบ่ฮับโฟนนะ
Who?
เอ้าค่อยโทรหาพวกเจ้า
Which one?
ทั้งไอ้ทอมไอ้หิม
Well, you should call me.
บ่บ่เอาบ่เอามาตั้งเบื้องนี่แม่
ทำเทมดี ซี่
Oh my god, they filled it up too much.
เอาออกสามอัน
ทำเทมดีซี่
พอพอแล้วเขาจังสิขนขี้ดินมาเด้เขาเอาดินมาส่ง.